หวานกว่านี่สตรอเบอรี่นี่
โอเคค่ะหวานอยู่
หวานอยู่ครับสตรอเบอรี่หวานอยู่
เอิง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 เอยลุงเน็ตพาลุย เอิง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 เอยลุงเน็ตพาลุย เอิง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 เอยลุงเน็ตพาลุย
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ลุงเนตรไม่ได้ออกไปทำคลิป ก็เลยจะถือโอกาสพาเพื่อนๆแล้วก็ FC ชมบริเวณหมู่บ้านที่ลุงเนตรอยู่ แล้วก็จะเอาบุญมาฝากด้วยครับ เพราะว่าหมู่บ้านลุงเนตรตอนนี้ทางวัดบ้านลุงเนตรจะสร้างวิหารใหม่ลุงเนตรเลยถือโอกาสมาบอกบุญกับเพื่อนๆแล้วก็ FC ลุงเนตรถ้าใครอยากจะทำบุญร่วมกับลุงเนตรลุงเนตรก็ขอบคุณมากนะครับลุงเนตรกับป้านางก็จะพาชมหมู่บ้านก่อนนะครับพาชมหมู่บ้านลุยครับลุยไปป้านาง ไปครับลุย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  ก่อนจะไปที่วัดลุงเนตรกับป้านางจะพาเพื่อนๆแล้วก็ FC ชม บริเวณบ้านที่ลุงเนตรอยู่ก่อนนะครับหมู่บ้านที่ลุงเนตรอยู่ ก็จะประมาณนี้นะบ้านนอกบ้านนาเราช่วงนี้ควันเยอะหน่อย ควันไฟเยอะหน่อยครับหมอกควันเยอะเลย ไม่มีคลิปลงก็ ไม่รู้จะไปไหนเนาะพาเพื่อนๆแล้วก็ FC ชมบรรยากาศในหมู่บ้านให้ดูครับ ก็จะประมาณนี้นะหมู่บ้านที่ลุงเนตรเขาอยู่นะ เป็นบ้านนอกบ้านนอกเนาะบ้านก็อยู่ติดๆกัน นี่ ประมาณนี้ครับ สวยไหม หมู่บ้านที่ลุงเนตรอยู่อ่ะ ตอนที่ลุงเนตรจะไปวัดนะครับเดี๋ยวลุงเนตรจะพาแวะ กินข้าวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วก็ จะพาไปดู ชาวบ้านเขา ควานสตรอเบอรี่เนาะควานสตรอเบอรี่ เป็นอาชีพเสริมครับ แวะกินข้าวก่อน แวะกินข้าวก่อน ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บนี่ร้านก๋วยจั๊บ
เออ
ที่อยู่หมู่บ้านลุงเนตรประสุกครับร้านประสุก ร้านประสุกเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วก็จะไปดูเขาควานสตรอเบอรี่ หลังจากนั้นก็จะพาไปที่วัดครับ ก็จะประมาณนี้ครับร้านอาหารบ้านลุงเนตร <laughs> ประสุกครับขายก๋วยจั๊บลุงเนตรกินก๋วยจั๊บเนาะปานาก็เอาก๋วยจั๊บนั่นแหละ
เมืองเมือง
เมียงเมียง
กินเมืองเมือง
เมืองเมืองแต่บึกบึกบึกนี่อันนี้คอเลยนะครับเนี่ย ยอกบึกเนี่ย
บึกบึกมันมีเตอ
มีเตอร์ครับตอนแมลง อ่ะ เดี๋ยวกินข้าวลุงเนตรแล้วก็ค่อยไปเนาะนี่มาแล้วมาแล้วหน้าตาจะประมาณนี้ครับ ก๋วยจั๊บร้านป้าสุก มาครับลุย กินกินกินหิวครับหิว <laughs> วันนี้ไม่ได้ออกไปไหน เลยจะพาชมหมู่บ้านแล้วก็จะพาไปวัดครับ
วัดบัดงอเนาะ
แม่นนะกะวัดบ้านเฮาอ่ะถือว่าจะได้ช่วยกัน ถือว่า เอาบุญมาฝากกันแล้วกันนะวันนี้นะไม่ได้ไปไหนครับ <laughs> ทำบาปมาเยอะวันนี้ทำบุญบ้าง
มาค่ะมาค่ะ
กินก่อนกินก่อนกองทัพเดินด้วยท้อง ตอนนี้ก็ ยังปวดท้องอยู่นะนี่นะ วันที่28นี่ ลุยละหาหมอ วันนี้ที่เท่าไหร่
ที่ 27
27
27ครับ27 27 หรือ27นั่นแหละ พรุ่งนี้เนตไปหาหมอก่อน วันนี้ไม่มีคลิปลงอ่ะก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะแล้วก็เอาบุญมาฝากด้วย ก๋วยจั๊บปลาทุกนี่ก็ลำครับลำรู้ว่าอร่อยนั่นแหละ ถูกๆครับถ้วยถือก็ปลาทุกนี่
30 บาทแค่นั้น
อ๋อ10 บาทครับ
30
อ๋อ30 บาทลุงเนตรรู้ว่าถ้วย10 บาท30 บาทเดี๋ยวเสร็จเลย
มันเป็น
<laughs>
โอ้มันนะ
ตอนนั้นก็มากินบ่อยนะ ร้านนี้ปานามากินบ่อย
ขาประจำอ่ะ เนาะ
ขาประจำขาประจำ <laughs> ก็เป็นร้านเล็กๆเนาะแต่อร่อยครับรสชาติ ระดับภัตตาคาร บนนอกบนนาเราก็อยู่กินกันแบบเนี้ยไม่ต้องอะไรมากมาย ลูกเล่นเนี่ยชามเดียวจอด <laughs>
เจ้าหวังเจ้าใครกับเขาสุก
แจ้งแล้วกำอยู่เนี่ย
5 โมงไป
หมดแล้ว
5 โมงไป 6 โมง
เอาหมดด้วย
มาสักโคก็เหมือนนะลูก
หืม
สองติดโอ้บัดนั้นเลย ที่สองติดลำสักโค
อืม
ย่างสักไปจำถึงวันทิ้ง
วันศีล
เออมันมือ
เดี๋ยววันถึง
เก่าอ่ะ
อ๋อ
แต่ตอนเจ้าขายอยู่ แต่ว่าน้ำเยี่ยงไป จับอีก
หมดลึง
เอาป่ะ
<laughs>
เอามือ
พอก่อน
ต่อ
ไปเดี๋ยวได้รอปะนางกินเสร็จก็จะพาเข้าไปดูเขาควานสตรอเบอรี่แล้วก็จะพาไปที่วัดป่าซางวัดป่าซางชื่อว่าวัดป่าซางครับ
ปลา
ไปเดี๋ยวไปนั่งกินเสร็จก็ลุยเลย
เออสตอขึ้นมือเสือ
รอปะนางกินอีกชั่วโมง เดี๋ยวลุงเนี่ยจะพาดู เขา คว้านสตรอเบอรี่โอ้โหยังอยู่เลย นี่ครับนี่ครับ ชาวบ้านทั้งบ้านลุงเนตรเขาก็จะทำแบบเนี้ยชาวว่างๆนะ จะคว้านสตรอเบอรี่ จะทำแบบนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปวัดเนาะเดี๋ยวเราแวะดูเขา
อืม
คว้านสตรอเบอรี่ก่อน หวานกว่าปลาแสง หวานกว่านี่สตรอเบอรี่นี่
หวานอยู่
ปลาแสงปลาแสงครับปลาแสงเปิดแม่หน่อยเปิดแม่หน่อย FC จะได้รู้นี่
โอเคค่ะหวานอยู่
หวานอยู่ครับสตรอเบอรี่หวานอยู่เยอะแยะครับ เดี๋ยวเราไปวัดเนาะไปดู เขาลือวิหาร ลุงเนี่ยจะเอาบุญมาฝากเพื่อนๆ FC เนาะใครจะทำบุญ
โอ้โอเค
ก็เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาทำจริงไหมเขาทำจริงไหมเนาะ
ไปทำมาแล้ว
นี่ครับสตรอเบอรี่
เนี่ยค่ะ
นี่วิธีการล้างเนาะเมื่อกี้วิธีการคว้านอันนี้วิธีการล้าง นี่เถ้าแก่ใหญ่นะครับเนี่ย <laughs> ชื่อลุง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  ลุงลุงนะครับแกไม่แกเขาเรียกลุงหมดอะ วิธีการล้างวิธีการล้าง ถึงวัดแล้วถึงวัดแล้ว เดี๋ยว ขับรถพาชม บริเวณวัดด้านนอกก่อน โน้นอยู่ข้างในนะครับวัดที่เห็นนู่นนะ หมู่บ้านบ้านลุงเนตรก็จะประมาณนี้ครับเนาะ วนดูบริเวณรอบนอกก่อน บ้านก็อยู่ติดกันติดกันเป็นหลังแบบนี้ครับติดกันติดกัน เป็นหมู่บ้านใหญ่เหมือนกันนะ บ้านลุงเนตรนะ นี่ครับ วัดป่าซาง เนี่ยครับหลังที่เห็นเนี่ยครับเนี่ยหลังที่เห็นเนี่ยจะลื้อครับ เดี๋ยวไปหา ท่านเจ้าอาวาสก่อน ถึงแล้วครับเดี๋ยวลุงเนตรขอกราบท่านเจ้าคณะอำเภอก่อนท่านเป็นเจ้าอาวาสครับ แล้วก็ลุงเนตรจะ ให้หลวงพ่อได้เล่าเกี่ยวกับประวัติแล้วก็ท่านจะบูรณะวิหารให้เพื่อนๆ FC ได้รับฟังกัน
วันนี้ ลุงเนตรพาลุย ได้มา นมัสการมาเยี่ยมที่วัดกับป้านาง ก็เลยเล่า ว่าทางวัดป่าซางเนี่ยมีโครงการที่จะบูรณะ วิหารหลวงของวัดป่าซาง ซึ่งเป็นสถานที่ ประดิษฐานพระพุทธรูป พระเจ้าห้าพระองค์คือพระ โกนากมนะกกุสันทะกัสสปะโคตมะอริยเมตไตร และอีกองค์หนึ่งก็คือเป็นพระพุทธรูปแสนทองทิพย์ เป็นพระพุทธรูปโบราณประจำอยู่ที่วัด ป่าซางวัดป่าซางตั้งอยู่ที่ ตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายก็ถือว่าเป็นวัดที่ โบราณอยู่สร้างเมื่อปี 2428 เสนาสนะก็ มีวิหารหนึ่งหลัง มีอุโบสถ กุฏิเสนาสนะต่างๆแต่ทีนี้วิหาร ที่ประดิษฐานพระเจ้าห้าพระองค์หรือพระพุทธรูปแสนทองทิพย์ ก็หลังคาได้ สำรุดทรุดโทรมไปเวลาฝนตกก็ รั่วหรือว่าบางที่บางแห่งก็กลัวเป็นอันตรายก่อนศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญ ก็จึงมีโครงการ ที่จะบูรณะโดยได้ปรึกษา กับทางคณะกรรมการศรัทธาญาติโยมที่อุปการะวัด ป่าซางก็จึงได้เริ่ม ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ ก็ได้ ให้ช่างเป็นผู้รับเหมาที่จะดำเนินการในช่วงแรกนี่ก็ กำลังจะดำเนินการเรียกว่าบูรณะวิหารใหม่ ทางหลังคาทั้งหลังก็ใช้งบประมาณก็ สร้างเขาก็บอกว่าประมาณสัก 6-7 ล้านกว่าแต่ขณะนี้ก็ มีอยู่2-3 ล้านพอที่จะดำเนินการได้ ก็จึงขอโอกาส ฝากรายการของ ลุงเนตรพาลุยนะ ได้บอกบุญศรัทธาญาติโยมที่พอที่จะมีกำลังทรัพย์ ได้ช่วยให้การสนับสนุนในการทำบุญ ในคราวครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาส ที่ว่าจะบอกบุญ ให้กับ ผู้ใจบุญทั้งหลายศรัทธาสาธุชนถ้ามีโอกาสมีเวลา ก็ยินดีที่จะ อนุโมทนา ในบุญกุศลที่ร่วม สร้างถาวรวัตถุ ไว้กับวัดป่าซาง ก็ขออนุโมทนากับ ลุงเนตรพาลุยด้วยที่มาเยี่ยมแล้วก็ได้ โอกาสเอาข่าวนี้บอกบุญให้กับ ท่านผู้ใจบุญทั้งหลายได้รับรู้รับทราบเพื่อที่เป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างบุญสร้างกุศล ด้วยกันนะสิ่งต่อไปก็ ขอให้ลุงเนตรพาลุยนะลองถ่าย ภาพถ่ายรูปต่างๆในบริเวณที่เรากำลังสร้าง เพื่อที่จะได้บอกบุญให้กับท่านทั้งหลายก็ขอเจริญพร
หลังจากที่ลุงเนตรได้ให้ท่านหลวงพ่อท่านได้เล่าประวัติเกี่ยวกับการที่จะบูรณะวิหารของวัดป่าซางแล้วเนี่ยลุงเนตรก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าท่านบวชมากี่พรรษาเนาะหลวงพ่อท่านพระครูปฐมวรการเนี่ยท่านเป็นพระครูนะครับพระครูแล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอของอำเภอแม่จันที่ลุงเนตรอยู่เนี่ยแล้วก็เป็นเจ้าวาดวัดป่าซางท่านบวชมาก็บวชเณร7 พรรษาแล้วก็ บวชเป็นพระเนี่ยหรือว่าบวชเป็นพระสงฆ์เนี่ย48 พรรษาก็ถือว่านานมากท่านบวชเณรตั้งแต่เล็กๆครับเดี๋ยวลุงเนตรจะนิมนต์ท่านหลวงพ่อเนี่ยพาเพื่อนๆเรา FC ไปชม วิหารที่กำลังจะบูรณะเนี่ยสถานที่จริงเนาะว่ากำลังเริ่มทำไปถึงไหนละกราบนิมนต์ครับท่านพ่อกราบนิมนต์ครับ เนี่ยครับตอนนี้จะให้หลวงพ่อ ท่านเดินพาชม วิหารที่จะบูรณะนะครับ หลังเนี้ย หลังที่เห็นเนี่ยครับ
ขยายออกมา 4 เมตร
ลุงเนตรก็เชิญชวนนะครับเนาะ FC ลุงเนตรที่อยากจะทำบุญร่วมกัน ก็ทำบุญได้นะครับเดี๋ยวลุงเนตรจะขึ้นหมายเลขบัญชีของทางวัด ไว้ที่ หน้าจอโทรศัพท์ ในคลิปใต้คลิปเนี่ยครับเนาะ หน้าจอคลิปลุงเนตรเนี่ย ก็ฝาก FC ทุกๆคนนะครับช่วยกันเนาะที่อยากจะทำบุญไม่บังคับครับ
ที่ด้านข้างคือที่ใต้
ตอนนี้ก็หลวงพ่อท่านพาชม รอบๆบริเวณที่เนี่ย ที่จะบูรณะนะครับตอนนี้ก็เริ่ม รื้อถอนกันละเริ่มละครับ ช่างก็เริ่มทำกัน ลุงเนตรก็ฝาก FC ทุกๆคนนะครับ ร่วมทำบุญด้วยกันเนาะ วัดบ้านลุงเนตรวัดป่าซางนะครับวัดป่าซางนี่ช่างก็กำลังจะทำนะครับ กำลัง จะเริ่ม บูรณะกัน ตามหลวงพ่อไปก่อนตอนนี้แล้วก็หลวงพ่อจะพาเข้าในวิหารนะ เข้าไปชมข้างในว่ามีอะไรบ้าง ตามหลวงพ่อไปครับ ไป ดูข้างในสิบริเวณข้างใน จะบูรณะ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่างได้ รื้อสายไฟอะไรหมดละ นี่ ด้านในนะครับ ท่านหลวงพ่อก็ได้ พาชม
พระแสงอาทิตย์ก็ขึ้นไป บนหกกุฏิละพระแสงอาทิตย์
อ๋อครับพระพุทธแสนทองทิพย์เนาะ
ไปบนกุฏิก็บอก เอาเสร็จแล้วก็ลงมา
ครับผม นี่ครับพระพุทธรูปองค์นี้แหละครับ ที่
ประดิษฐานแล้ว
ประดิษฐานในวิหารของวัดป่าซางเรา
เสร็จแล้วก็จะเอาไปไว้ลงมา
อ๋อครับ
ที่ประดิษฐานผมเนี่ยกำลังรอการบูรณะ
ครับพระพุทธแสนทองทิพย์ ครับหลังจากที่หลวงพ่อท่านได้พา เพื่อนๆแล้วก็ FC แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาบุญทั้งหลายที่อยากทำบุญเนาะแต่พาชมวิหาร บริเวณรอบๆวิหารที่จะบูรณะกันก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับลุงเนตรก็เลยขอเชิญชวนเพื่อนๆแล้วก็ FC ลุงเนตรนะที่อยากจะร่วมทำบุญด้วยกันเนาะร่วมทำบุญด้วยกันใครอยากทำบุญร่วมทำบุญกับลุงเนตรนะหมายเลขบัญชีทางวัดเดี๋ยวนี้จะติดไว้ใต้คลิปอ่ะตอนนี้ลุงเนตรก็ขอลาเพื่อนๆแล้วก็ FC ไว้ตรงนี้เลยขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยลุงเนตรก็ฝากช่วยบอกบุญผ่านคลิปลุงเนตรไปด้วยนะครับช่วยกันร่วมทำบุญ ทำบุญกับลุงเนตรเนาะถือว่าทำบุญใหญ่ด้วยกันเอาละลุงเนตรกับนางก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ FC มากนะครับที่เข้ามาติดตามและชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับลุงเนตรกับนางลาไปก่อนนะครับแล้วก็จะลาท่านหลวงพ่อไปด้วยเลยสวัสดีครับ